สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยยายอ้อยมาแล้วนะจ๊ะ
ผักบุ้ง
วันนี้
ครับ ผักบุ้งต้นไม้
พี่อ้อยมาลองกินเจกันจ้ะเพื่อนๆ
เอาผมก็ตกมาด้วยครับข้าวเราจะ
ใครสนใจก็
ชื่นใจนะครับ
ก่อนเข้าในเมืองนะเพื่อนๆ ก่อนเข้าในเมืองนะ
ผักบุ้งร้อนๆครับผักบุ้ง
ถ่ายวิดีโอได้ไหม ถ่ายคลิปได้ไหม เขาอนุญาตไหม
หลงโสที่อยู่ที่นี่นะครับวันที่สี่นะครับแผ่เมตตาครับเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองและแผ่เมตตาไปให้เจ้ากรรมสถานที่ได้นะครับที่ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับผม
ค่ะเพื่อนๆก็
ที่ส่งเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับผม
พี่อ้อยเพิ่งจะมาหัดกินเนาะ กินเจมีอาหารหลากหลายนะเพื่อนๆ เขาให้เราทานฟรีแต่เราร่วมที่จะบริจาคหรือไม่
คือที่นี่เราหกโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับผม เอ่อช่วงเย็นนะ
เนาะ
เราจะอาหารใหม่ทุกวันนะครับช่วงเย็นเราจะน้อยหน่อยนะครับผม
นี่ค่ะอาหารที่ก็มีหลากหลายนะคะ
เอาเรียนเชิญนะครับ ทานนี่หรือจะกลับบ้านได้นะครับตามสบายเลยครับผม
เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่แถวพิษณุโลกหรืออยู่ทางอำเภอบางระกำเราสามารถ
ครับตามสบายเลยนะครับผม
เข้ามากินได้นะคะ
อ่ามีหลายอย่างนะครับผมส้มตำก็มีนะครับผมอ่ามีซั่วก็มีครับน้องใหม่ก็คือมาลองชิมหมี่ซั่วนะครับเนี่ยหมี่ซั่วล่องหนครับ หายหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าหกโมงเช้าถึงสองทุ่มครับผม ครับผม อาหารเราจะช่วงเช้าถึงเงินบางส่วนเราก็ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็มาสร้างสถานธรรมใหญ่ข้างๆนะครับผม
พี่อ้อยหัดกิน แต่ก็เหมือนอาหารที่พี่อ้อยทำกินที่บ้านนะเพื่อนๆ ผัดผัก
อันนี้ส้มตำครับส้มตำจะมีสองรสครับผม
ผัดผักแล้วก็วันนี้พี่อ้อยกิน
เอาลองดูไหมใครใครมีมีที่ตักไหมที่ตักใน
น้ำ จิ้มกะปิ เขาก็จะมีกล้วยวางให้ทุกโต๊ะแบบนี้แล้วค่ะ
ที่ตักผักบุ้งมีไหม
นี่นะคะ
ครับ ที่ตักผักบุ้งไม่มี
มา คนมากินเยอะเหมือนกันนะ เขาให้กินฟรี แต่ก็ใครอยากจะช่วยร่วมบริจาคเขาก็มีตู้ตามศรัทธานะคะตามศรัทธา
อ่าห่อหมก ห่อหมกซุปอยู่ด้านหลังนี่นะครับห่อหมกหน่อไม้นะครับซุปอยู่ด้านหลังครับ
ตามศรัทธา
ผักบุ้ง
มากมายเอาแค่อย่าเจ็บอย่าจนแค่นั้นแหละเราเงินทองไหลมาเทมา กล้วยก็มีโอ้โหขอบคุณนะคะอนุโมทนาเลย มีซั่วมากวางตุ้งมาจริงๆเราขาดกวางตุ้งอ่ะผัดหมี่ซั่วกับก๋วยเตี๋ยวอะเอามาให้ก็อนุโมทนาพอพอทำมาเลยหนึ่งวันเพราะว่าใช้เยอะ <laughs> อนุโมทนากับข้าวอยู่ในนะคะห่อหมกของเราอร่อยนะ ไอ เอาใบยอกับใบตองแต่มีคนมาให้แล้วใบยออะยังใบตองเขากำลังไปตัด บอกบุญอะไรเข้ามาให้หมดเลย ยังบอกบุญกระตังกับหลังคาค่ะหลังคาสถานธรรมยังขาดอีกเยอะถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพนี่ได้เลยนะคะคนละเล็กคนละน้อยจ้าหลังคาสถานธรรม มาทำได้ ทุกบาททุกสตางค์บุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองแม่ครัวไม่ได้จ้างนะคะเอาบุญไปจ้างมาไปจ้างเอากระตังลูกหลานไม่ให้เขาบอกไปเอาบุญลูกหลานก็ห่วงไม่ได้ บอกแม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะกูไม่เลี้ยงแล้วเวลากูจะไปหลานก็ไม่ไปชวนมันไปเพื่อนมันก็ไม่ไป ชวนสามีเขาไปเพื่อนเขาก็ไม่ไปได้แต่บุญจ้าบุญกับบาปจะเอาบุญหรือบาปไปแค่นั้นเอง ไม่ เงินทองมากมายรถลาบ้านช่องเอาไปไม่ได้นะจ๊ะได้บุญกับบาปบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง อนุโมทนา ที่เอาของมาทำบุญเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนจ้า สุขภาพแข็งแรง อย่าให้มีอะไรมาแผ่วพาน
เป็นนานแล้วแต่เขาทำตลอดใช่ไหม
เชิญเลยจ้า
ปกติเขาทำขาย
ทานให้อิ่มนะคะไม่พอก็มาตักได้ที่นี่เขาทำแจกฟรีถึงวันที่สี่นะคะ
แต่หน้าเจ
บอกอะไรเขาก็มาหมดบอกอะไรขาดเขาก็มาบอกใบเตยไม่มีใส่ขนมเวลาจะต้มขนมเขาก็มาให้ บอกใบยอมาทำห่อหมกเขาก็มา มาสร้างกุศลด้วย แม่เทพก็ขอโมทนาบอกใบยอแม้เขาไปตัดกำลังฝนฝนเลยเอามาให้อ่ะบอกแม่ฝนงดก่อนก็ไปตัดก็ได้บอกไม่เป็นไรบอกงั้นนะเดี๋ยวจะได้ทำให้ ห่อหมกของเราอร่อยนะคะบดน้ำพริกแกงเองเนาะ อร่อยทุกอย่างส้มตำส้มตำได้หมดหมี่ซั่วหมี่ซั่วหมี่ซั่วจะอร่อย
เมื่อวานเอาส้มตำลาวไปกับส้มตำปลาร้าไปอย่างอร่อย
หมี่ซั่วล่องหน
นึกนึกอยู่ว่าจะห่ออะไรตอนเนี้ย
ขายดิบขายดี วันผัดเป็นสิบสิบถาด
อยากกินอะไรก็ห่อไป
ถ้าใครจะทำบุญหมี่ซั่วก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าวันสุดท้ายที่หาซื้อไม่ได้เพราะช่วงนี้ช่วงเทศกาลกินเจ กล้วยนี่ก็กินได้นะเพราะว่าเขาทำมาเยอะแล้วแม่เทพทำห่อห่อข้าวต้ม ทำบวชชีทำไม่ทันก็เลยใส่จานให้ทานกันที่โต๊ะเลยเนาะ
ผักกินได้แต่อันเนี้ย ไม่ชอบ
วันที่สี่นะคะใครจะมาสร้างบุญสร้างกุศลก็ทำพิธีพุทธาภิเษก
เนี่ยเป็นเป็นแป้งนะ
เต้าหู้
บุญใหญ่เท่าให้เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายาย
ที่มันทำมาจากถั่วเหลือง มันไม่อร่อยแต่ก็กินได้
ตอนเย็นอยู่ใกล้ๆใครจะมาสวดก็มาได้นะทุ่มครึ่งมาสวดกับเราได้
อ่าเหลือบน้ำพริกหน่อย
สวดทุกเย็นทุกวันจนถึงวันที่สี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาน้ำพริกไปกิน
ทำสวดให้คนทำแท้งสวดให้คนที่หยอดตู้
อร่อย
หยอดสวดให้คนที่ทำบุญทำผักมาก็สวดให้ทุกเย็นอธิษฐานให้ทุกวันเลยเก้าวัน วางเลยจานวางเลยจ้าคนล้างจานก็มีจ้างมาแพงเหมือนกันคนล้างจาน <laughs> จ้างด้วยบุญไปล้างที่ไหนไม่ไป ที่นี่เนี่ยโหเต็มกระมังรีบเลย รีบไปล้างเลยกลัวจะไม่มีกระมังใส่
วันที่สี่มาถ้าว่างมาดีกว่ามาช่วยเขาทำทำบุญ ชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ตังมีเยอะแล้วไม่กลัวบอกตังมีเยอะแล้วจะเอาบุญค่ะเพราะว่าตังมันเอาไปไม่ได้เนาะ บุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ทุกบาททุกสตางค์เขาแผ่เมตตาให้หมดสวดกันทุกเย็นเนาะสตางค์ไปที่ไหนมันก็ต้องซื้อเนาะที่นี่ก็ทำบุญได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มเนาะได้สองอย่าง เขา แถมให้ที่นี่มีแถมบุญให้ด้วยไม่ได้กินอย่างเดียวเขาแถมบุญให้ด้วยมาทำบุญที่นี่อ่ะ บุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองทุกบาททุกสตางค์บุญล้วนๆ บอกบุญไม่เห็นตัวถ้าจับลมได้ก็คือบุญนะถ้าถ้าจับบุญลมได้อะขาดอาหารขาดอะไรขาดได้ถ้าขาดลมอยู่ไม่ได้ก็นั่นแหละบุญล่ะ ขาดบุญอยู่ไม่ได้นะคะ ขาดน้ำขาดข้าวขาดขนมขาดอะไรก็ขาดได้ถ้าขาดลมนี่ขาดอยู่ไม่ได้นั่นแหละคือบุญ ถ้าขาดบุญก็อยู่ไม่ได้นั่นคือบุญลมเหมือนลมเลย ถ้าเราขาดไม่หายใจวันไหนก็นั่นแหละหมดบุญ ที่เราบุญเรายังอยู่คือยังมีลมหายใจ ขาดบุญเมื่อไหร่ก็คือลมหายใจเราไม่มีแล้ว อนุโมทนานะจ๊ะคนที่ทำผักมา อย่าเจ็บอย่าจนจ้า กับข้าวมาตักได้นะจ๊ะ กับข้าวเรามีหลายอย่างห่อหมกเราก็อร่อย ทำเต็มที่แม่ครัวทำเต็มที่มามาได้จนเย็นเลยเนาะกินได้ให้อิ่มๆได้สามเวลาเลยบอกพี่บอกน้องบอกเพื่อน
เมื่อเช้ายังไม่กินข้าว กินกินกล้วยหอมมา กล้วยไข่สามลูก
พี่น้องมาได้ที่ทำงานก็ตักฝากได้
โอเคคลิปนี้พี่อ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกินเจล้างท้องล้างไส้กัน
รถมาเต็มก็เข้ามาในก็ได้ที่เราเยอะข้างใน
ทำบุญทำกุศล ทางทางเข้าพิษณุโลกนะคะ
เตี๋ยวเราก็มีก๋วยเตี๋ยวเราก็อร่อยหมดทุกวันขายดิบขายดี
ด้านซ้ายใครต้องการกันก็แวะมา ค่ะคลิปนี้ก็พี่อ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีซั่ว